วันนี้เราจะมาพูดถึงทีมฟอร์มร้อนแรงในพรีเมียร์ลีก ซึ่งขึ้นมาอยู่บนหัวตารางได้ยังไงก็ไม่รู้ ไม่ให้เป็นการเสียเวลาเนาะ ไปฟังกันเลย อันดับ 3 ไม่ได้มาเพราะโชคช่วย น้อยครั้งมากครับ ที่คนอย่างเป๊ป กัวเดียโอล่าจะยอมรับคู่แข่งขนาดนี้ แบบว่าสู้ไม่ได้ <laughs> แต่หลังจากแพ้แอสตันวิลล่าที่วิลล่าพาร์คนะ เป๊ปให้สัมภาษณ์ว่าทีมที่ดีกว่าย่อมชนะ และแอสตันวิลล่าดีกว่าเราจริงๆ ตั้งแต่เป๊ปคุมทีมมาตลอดชีวิตเนี่ย ไม่เคยมีครั้งไหนที่ทั้งเกมมีโอกาสยิงทั้งเกมเลยนะครับ ได้แค่ 2 ครั้ง แต่มันก็เกิดขึ้นในนัดนี้ ตั้งแต่เป๊ปคุมทีมมาตลอดชีวิต ไม่เคยมีครั้งไหนที่โดนคู่แข่งเนี่ยยิง 22 ครั้ง เลข 2 2 2 ตัวครับ แล้วมันก็เกิดขึ้นในเกมนี้เหมือนกัน ซึ่งแอสตันวิลล่าเป็นคนทำ ถ้าเทียบรายชื่อผู้เล่น 11 ต่อ 11 เลยอ่ะ แมนซิตี้เนี่ยเหนือกว่าเยอะ เขามีกองหน้าระดับโลกอย่างฮาลัน แต่นัดนี้ไม่สามารถทำอะไรแนวรับแอสตันวิลล่าได้เลย <coughs> ทุกคนรู้ว่าวิลล่าเนี่ยเป็นทีมที่ดี และได้โควต้ายูฟ่าคอนเฟอเรนซ์ลีก แต่ปีนี้พวกเขาอัปเกรดขึ้นมาอีก กลายเป็น 2 ทีมในลีกที่มีสถิติชนะรวด 100% ในบ้าน และตอนนี้อยู่อันดับ 3 ของตารางคะแนนด้วย เกิดอะไรขึ้นกับวิลล่าล่ะ ทำไมพวกเขาดีขึ้นแบบผิดหูผิดตาเลย ย้อนกลับไปช่วงต้นฤดูกาล แอสตันวิลล่าเนี่ยมีผู้จัดการทีมคือสตีเฟนเจอราร์ด ปรากฏว่าทีมเนี่ยฟอร์มแย่มาก อยู่อันดับ 16 ของตาราง อีกนิดเดียวเนี่ยจะหล่นไปโซนตกชั้นอยู่แล้ว นั่นทำให้เจอราร์ดเนี่ยโดนไล่ออก และทางแอสตันวิลล่าก็แต่งตั้งอูนายเอเมรี่เป็นผู้จัดการทีม ซึ่งเป็นอดีตโค้ชของบียาร์เรอัลนะครับ ตอนนั้นเนี่ยอูนายเอเมรี่มีสัญญากับบียาร์เรอัลอยู่ ถ้าวิลล่าอยากได้เนี่ยต้องจ่ายค่าฉีกสัญญาสูงถึง 5.25 ล้านปอนด์ ซึ่งวิลล่ายอมจ่าย เพราะพวกเขามั่นใจในตัวของเอเมรี่ว่าจะช่วยยกระดับสโมสรได้ แล้วทำไมเอเมรี่ถึงย้ายออกจากบียาร์เรอัลทีมที่ได้แชมป์ยูโรปาลีก และก็เข้ารอบรองชนะเลิศยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก แล้วหันมาอยู่กับวิลล่าที่กำลังหนีตกชั้น เรื่องนี้นะครับ กิลเยมบาเลโกนักข่าวคนดังอธิบายว่า เป็นปมในใจของเอเมรี่ที่ไม่ประสบความสำเร็จในพรีเมียร์ลีก เขาอยู่กับอาร์เซนอลได้แค่ซีซั่นเดียวก็โดนไล่ออก จนผู้คนเนี่ยสงสัยในความสามารถของเขาว่ามือถึงจริงเหรอ ดังนั้นเมื่อได้โอกาสนี้อีกครั้งจากทีมในพรีเมียร์ลีกเนี่ย จึงต้องการแก้ตัว ทำให้คนที่สบประมาทเขาเนี่ยได้เห็นว่าเขาก็ของจริงนะเว้ย ไม่ได้ของปลอมนะ เมื่อรับงานคุมทีมวิลล่า สิ่งที่ผู้คนได้เห็นทันที คือเอเมรี่เป็นคนบ้างานมากๆ เขาทำงานวันละ 16 ชั่วโมง ไม่ใช่แค่จัดแผนคุมซ้อมเท่านั้น แต่เอเมรี่เตรียมข้อมูลอย่างละเอียดมาก รายงานจากหนังสือพิมพ์ The Guardian เนี่ยระบุว่า เวลาวิลล่าลงแข่งเสร็จ เขาย้อนกลับมาดูย้อนหลังแบบ full match ทุกนัด และบางครั้งดูถึง 5 รอบเต็มๆ 4-5 ชั่วโมงนั่นแหละครับ แค่ดู <laughs> เนี่ยนะ นอกจากนั้นน่ะ ยังลงทุนนั่งตัดคลิปนักเตะแต่ละคนที่ลงสนามด้วยตัวเอง เพื่อเอามาคุยกับนักเตะและสตาฟว่าการเล่นของคนนี้เนี่ยผิดพลาดตรงไหน ต้องแก้อะไร ต้องพัฒนาอะไรตรงไหน ทำให้ดีขึ้นได้อย่างไร เอเมรี่เข้าไปแก้ไขวัฒนธรรมองค์กรบางอย่าง เช่น ทุกๆแมตช์ที่เล่นในบ้าน ปกตินักเตะจะนอนพักที่บ้านตัวเองในคืนก่อนแข่ง ตอนเที่ยงเนี่ยค่อยมารวมกัน ก่อนลงเล่นเวลาบ่ายสาม เอเมรี่เนี่ยแก้กิจวัตรใหม่เลย ปฏิวัติเลย <laughs> โห มันเรียกว่าอย่างนั้นได้จริงนะ เขาให้นักเตะทุกคนเนี่ยมานอนที่โรงแรม1คืนก่อนแข่ง และในช่วงดึก เขาจะจัด pre-match meeting คือนั่งคุยอย่างละเอียดเลยว่าคู่แข่ง คือใครเล่นแบบไหน และต้องมีแผนในการเข้าทำอย่างไร ใช้เวลามากขึ้น เพื่อให้นักเตะได้เข้าใจแท็กติก และรู้ว่าต้องเล่นฟุตบอลอย่างไรถึงจะชนะ หนึ่งในนักเตะที่เปลี่ยนแปลงอย่างชัดเจนเลยนะครับ ตั้งแต่เอเมรี่เข้ามาคุมทีมก็คือ โอลิวัตกินส์ กองหน้าของทีม สิ่งที่เอเมรี่ขอให้วัตกินเปลี่ยนสไตล์การเล่นเนี่ย วัตกินเล่าว่า เมื่อก่อนผมชอบวิ่งไปทั่วสนาม ฉีกซ้าย ฉีกขวา ผมคิดว่าการวิ่งเยอะๆ คือการทำงานหนักเพื่อทีม แต่มาตอนนี้วิธีการเล่นของผมเปลี่ยนไปหมด ผมจะอยู่แต่ในกรอบเขตโทษเป็น target man และรอจังหวะ ค่อยวิ่งทำเข้าหาประตู ค่อยวิ่งเข้าทำหาประตูนะครับ <coughs> เรียกว่าเข้าฮอสพลิกหาจังหวะ ชิงเหลี่ยม ชิงไหวชิงพริบ อะไรอย่างเงี้ย เอเมรี่เนี่ยต้องการให้วัตกินเป็นกองหน้าตัวจบสกอร์ เอเมรี่เนี่ยต้องการให้วัตกินเป็นกองหน้าตัวจบสกอร์ เขาไม่จำเป็นต้องวิ่งผ่าน เพราะหน้าที่วิ่งเป็นของคนอื่น วัตกินเก็บแรงเอาไว้ใช้ในการยิงประตูก็พอแล้ว เอเมรี่เปิดคลิปของกองหน้าแบบธรรมชาติ เช่น เอดิสัน คาวานี่ ปิแอร์ เอเมริก โอบาเมยอง และคาร์ลอส บักกา ให้วัตกินได้ดูว่าหัวหอกที่เล่นในเขตโทษเนี่ย แบบที่เอเมรี่ต้องการเนี่ยคือแบบไหน ในฤดูกาลนี้เมื่อเปลี่ยนสไตล์จากเดิมวัตกินเนี่ย ยิง 8 แอสซิสต์ 6 ทั้งที่ผ่านไปยังไม่ถึงครึ่งฤดูกาลด้วยซ้ำนะ เอาเป็นว่าในบรรดานักเตะทั้งพรีเมียร์ลีกเนี่ยคนที่มีส่วนร่วมกับประตูที่เหนือกว่าเขา มีแค่ 2 คน คือฮาลัน และโมซาลาห์ อีกคนหนึ่งที่เปลี่ยนแปลงเช่นกันคือ เอสลีย์คอนซาที่ปกติเล่นเซนเตอร์แบ็กมาตลอด แต่เอเมรี่เนี่ยเป็นคนจับให้คอนซา ไปลองเล่นแบ็กขวา เพื่อหมุนเวียนกับมอตตี้แคช ถ้าดูผลงานในปัจจุบันเนี่ยคอนซาลงแบ็กขวาตัวจริงให้วิลล่ามาแล้ว 3 เกม ทีมไร้พ่ายทั้ง 2 นัด เขาทำให้แนวรับปึกขึ้นมากๆ ซึ่ง การค้นพบว่าคอนซาเล่นแบ็กขวาได้ดี ก็เป็น สายตาที่เฉียบคมของอูไนเอเมรี่เหมือนกัน <laughs> ต้องยอมรับเลยนะครับว่า <coughs> ของจริงละ <coughs> การเปลี่ยนแปลงเล็กๆน้อยๆของจริงละ การเปลี่ยนแปลงเล็กๆน้อยๆในวิธีการเล่น ของผู้เล่นแต่ละคนนะ ทำให้นักเตะมั่นใจขึ้น บางทีผู้เล่นก็ไม่รู้หรอกว่า เล่นแบบไหนจะดีที่สุด มันต้องให้โค้ชที่มีประสบการณ์เนี่ยคอยแนะนำ ไม่ใช่แค่เอเมรี่แต่ทีมงานที่เอเมรี่หามาแต่ละคนเนี่ยก็ช่วยพัฒนาฝีเท้าของนักเตะได้อย่างดีมากๆเลย ตัวอย่างเช่น โค้ชผู้รักษาประตูนะครับ ไปเอาคาบี้กาเซียเนี่ย อดีตโค้ชนายทวารของอาร์เซนอลที่เคยร่วมงานกับเอมิเลียโนมาร์ติเนสมาแล้ว ก็มาอยู่ในทีมด้วย มาร์ติเนสโดดเด่นที่สุดเรื่อง shot stopping การเซฟลูกยิง แต่เขายังเล่นบอลกับพื้น จ่ายบอลสั้นเซตเกมจากแดนหลังไม่ค่อยเก่ง ซึ่งจุดนี้เนี่ยโค้ชกาเซียก็พัฒนาขึ้นมาเพื่อให้วิลล่าเริ่มเล่นบอลแบบ possession เป็นการครองบอลนะครับ ต่อให้มาร์ติเนสเป็นนายทวารที่ได้แชมป์โลกมาแล้ว เขาก็ยังต้องพัฒนาได้อีก เอมิลี่ เรียกใช้งานออสตินแม็กฟี่โค้ชที่อยู่มานานตั้งแต่ยุคดีนสมิธนะครับ ถ้าจำกันได้ ให้โฟกัส set piece โดยเฉพาะ โดยแม็กฟี่เนี่ยจะศึกษาข้อมูลวันละ 4-5 ชั่วโมง เพื่อให้นักเตะได้รู้ว่า เมื่อได้ลูกนิ่งเนี่ยต้องเล่นอย่างไร เข้าทำอย่างไร ยืนตรงไหน วิ่งยังไง ใครสกรีนใคร รวมไปถึงจ้างอันโตนิโอซาลาเบีย โค้ชกองหน้ามาดูแลโอลี่วัตกินโดยเฉพาะ ผู้จัดการทีมดี สตาฟดี ทำให้ผลงานดีขึ้นตามไปด้วย ซึ่งในฤดูกาลนี้เนี่ย ตอนแรกยุคเจอราร์ดเนี่ยคุมทีม 10 เกมแรกเนี่ย วิลล่าอยู่ในสภาวะหนีตายหนีตกชั้น แต่พอเอเมรี่เข้ามาเนี่ย ทีมกระโดดจากอันดับ กระโดดขึ้นมาจบอันดับที่ 7 ได้โควต้ายูฟ่าคอนเฟอเรนซ์ลีก ทั้งที่นักเตะกลุ่มเดียวกันแท้ๆกับที่เจอราร์ดใช้นะครับ ก็เป็นความสามารถในการจัดการของเอเมรี่เนี่ยที่ดี คือลำพังใช้นักเตะที่มียังเก่งขนาดนี้ ลองคิดสิครับว่าถ้าได้เสริมทัพจริงๆเนี่ยจะเก่งขนาดไหน จุดเปลี่ยนที่สำคัญอีกหนึ่งเรื่องของวิลล่าเนี่ยเกิดขึ้นในเดือนพฤษภาคมปี 2023 หลังจบฤดูกาลไม่นานครับ เจ้าของทีมเนี่ยปลดคริสเตียนเพสโลผู้อำนวยการกีฬาคนเดิมออกและแต่งตั้งมอนชี่เป็นผู้อำนวยการกีฬาคนใหม่แทน ชื่อเสียงของมอนชี่ในวงการฟุตบอลเนี่ยถือว่าสุดยอด เขาเคยเป็นผู้อำนวยการกีฬาของเซบีย่า เป็นคนค้นพบเซอร์กิโอ รามอสในอะคาเดมี่ เป็นคนค้นพบเซอร์กิโอ รามอสในอะคาเดมี่นะครับ และไปตามล่าหานักเตะเก่งๆ ราคาถูกมาปั้นต่อให้โด่งดังแล้วขายต่อเอากำไร โอ้โห หลายคนแล้วครับ อย่างเช่น ดานิเอล เวส อีวา ราคิติช หรือชูริโอ บัปติสตา เป็นต้นนะ มอนซี่เนี่ยย้ายไปอยู่โรม่าช่วงหนึ่ง แล้วกลับมาเซบีย่าอีกครั้ง ก่อนตัดสินใจย้ายมาแอสตันวิลล่าในตำแหน่งผู้อำนวยการด้านฟุตบอล การมาของมอนชี่ทำให้เห็นทักษะการซื้อขายผู้เล่นเนี่ยแบบยอดเยี่ยมมาก เขาไม่รู้ไปพูดยังไงเจรจาแบบไหน จึงขายแบบเมลอนอาร์เชอร์นะครับ ซึ่งคือใคร กองหน้าดาวรุ่งที่ไม่เคยยิงในพรีเมียร์ลีกเลยแม้แต่ลูกเดียวให้กับเชฟฟิลด์ด้วยราคา 18 ล้านปอนด์ เขาขายให้เชฟฟิลด์ 18 ล้านปอนด์ ทีมเชฟฟิลด์ครับ ทีมไม่ได้ใหญ่ ค่อนไปทางเล็กด้วยซ้ำ ซื้อกองหน้าที่เป็นใครก็ไม่รู้ ด้วยราคา 18 ล้านปอนด์ รวมถึงขายอารอนแรมซี่เนี่ย ปีกชาวอังกฤษวัย 20 ปีที่ไม่เคยเล่นพรีเมียร์ลีกแม้แต่นาทีเดียว ขายไป 12 ล้านปอนด์ ส่วนการซื้อเนี่ยก็ไปดึงเปาตอเรส ของรักของหวงจากบียาร์เรอัล ดีกรีทีมชาติสเปนชุดใหญ่ มาเสริมทัพ ราคา 31 ล้านปอนด์ และปีกตัวจี๊ดพรสวรรค์สูงอย่างมุสซา เดียบี้ ที่ติดทีมชาติฝรั่งเศสชุดใหญ่มาแล้วกว่า รวมถึงยูริ เตเลมองที่หมดสัญญากับเลสเตอร์ ก็ได้ตัวมาฟรีๆแบบไร้ค่าตัว การทำธุรกิจนอกสนามที่ดีเนี่ยทำให้วิลล่ามีองค์ประกอบที่ดีขึ้น เปาตอเรส และยูริ เตเลมอง เป็นคีย์แมนของสโมสรตั้งแต่ออกสตาร์ทซีซั่น แต่ความสนใจเนี่ยมันอยู่ตรงที่ ยุคเจอราร์ดกับยุคอูไนเอเมรี่ วิลล่าไม่ได้เปลี่ยนผู้เล่นมากมากเลย ไม่ได้เปลี่ยนผู้เล่นมากขนาดนั้น นัดสุดท้ายของเจอราร์ดคือเกมที่วิลล่าแพ้ฟูลแลม 3-0 โดย 11 ผู้เล่นตัวจริงจากนัดนั้นมีถึง 6 คน ที่ลงเป็นตัวจริง ในเกมที่เอาชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้ 6 คนดังกล่าวเนี่ยคือ โอลิวัตกินส์ ลีออนเบลลี่ จอห์นแม็กกิน ดักลาสลุย เอสลีคอนซา แล้วก็เอมิเลียโน มาร์ติเนส ทีมไม่ได้เปลี่ยนมาก แกนหลักเดิมเลย แต่การที่ทีมเล่นดีขึ้นชัดเจนเนี่ย ต้องยกเครดิตให้โค้ชล้วนๆเลยครับ อูไนเอเมรี่เนี่ย เกมที่เจอแมนซิตี้เนี่ย เป็นอีก หนึ่งเกมที่เห็นคุณภาพของเอเมรี่อย่างแท้จริงอะ่ะ ก่อนหน้านี้เขาไม่เคยใช้งานบูบาค่ากามาล่า ดักลาสลุย จอห์นแม็กกิน หรือ นี่คือแผนการเล่นที่วางหมากไว้แล้ว บีบเร็ว กดดัน ล่อให้จ่ายบอลแล้วเช็คล้ำหน้า พูดเหมือนง่าย <laughs> แต่มันต้องผ่านการซ้อมแบบอย่างดี ดูวิดีโอซ้ำแล้วซ้ำเล่า ต้องอ่านจังหวะเมื่อไหร่นักเตะซิตี้เนี่ยจะแทงบอลแล้วดันขึ้นมาอย่างรวดเร็ว ไม่แปลกที่กัวเดียล่าจะยอมรับความพ่ายแพ้นะครับ เพราะเกมนี้เนี่ย มัน outclass จริงๆ ไม่อยากเชื่อว่าเราจะใช้คำนี้กับทีมของเป๊ป ที่ มันดูสู้ไม่ได้ แต่ถ้าดูจากสถิติโอกาสยิง 22 ก็ใครอยากให้เล่าเรื่องอะไรก็ขอกันมาได้ครับ วันนี้ก็ลากันไปก่อน ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ ในช่องเรามีให้ฟังหลากหลายจะมาเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณครับ